สวัสดีค่ะ วันนี้ May Laoshi นะคะ ขอนำเอาคำทักทายในภาษาจีนมาฝากให้กับนักเรียนทุกคนค่ะ นักเรียนทุกคนคงจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ ว่าในภาษาจีนเนาะเราจะทักทายกันด้วยคำว่าหนีห่าวหลายๆคนก็จะเคยได้ยินชินกับคำนี้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วในภาษาจีนเนี่ยค่ะ มีคำทักทายอยู่เป็นจำนวนมาก และยังสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยนะคะ อย่างเช่นที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มด้วยกันค่ะ นั่นก็คือสวัสดีแบบธรรมดา และสวัสดีแบบเป็นทางการ เรามาดูตัวแรกกันสักนิดหนึ่งนะคะหนีห่าวหนีห่าวแปลว่าสวัสดีค่ะ ผู้พูดจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ และจะใช้ตอนไหนๆก็ได้ค่ะ เช้ากลางวันเย็นใช้ได้หมดเลย ออกเสียงว่าหนีห่าว ส่วนอีกกลุ่มนึงค่ะ นั่นก็คือหนินห่าวหนินห่าวสังเกตนะคะ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีคำว่าห่าวอยู่ทั้งคู่ ตัวนี้ห่าวตัวนี้แปลว่าดี หรือสวัสดีนั่นเองค่ะ พอเราพูดหนินห่าวทำไมจึงกลายเป็นการทักทายแบบเป็นทางการ นั่นเป็นเพราะว่าหนินห่าวปกติแล้ว เราจะใช้ทักทายหรือใช้คุยกับคนที่มีอายุมากกว่าเราตอนที่เราพูดนะคะ คุยกับท่านนะคะ คุยกับคนที่เรานับถือนะคะ ก็สามารถใช้คำว่าหนินห่าวได้นะคะ โอเค และนี่ก็คือความแตกต่างค่ะ ระหว่างสวัสดีและสวัสดีอย่างเป็นทางการ ถามว่าตัวไหนใช้บ่อย นั่นก็คือตัวฝั่งซ้ายหนีห่าวใช้ได้เลยนะคะ เราพูดกับเพื่อนนะคะที่วัยเดียวกันค่ะก็สามารถใช้หนีห่าวได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ ตัวแรกหนีห่าวหนีห่าวสังเกตนะคะว่าพินอินเขียนแบบนี้วรรณยุกต์เสียงที่3นะคะ แต่ว่าเสียงที่เราชื่อเปล่งออกมาเนี่ยมันคือเสียงที่อยู่ในวงเล็บค่ะ ก็คือจากหนีวรรณยุกต์เสียงที่3นะคะ เป็นวรรณยุกต์เสียงที่2เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือเป็นไปตามกฎการออกเสียงเสียงที่3นั่นเอง ถ้าใครจำไม่ได้กลับไปดูคลิปที่สอนไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ออกเสียงหนีห่าวหนีห่าวเป็นคำทักทายค่ะ คนที่เราคุยด้วยเขาก็จะทักกลับมาเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือหนีห่าวหนีห่าวต่อมานะคะ เรามาดูกันค่ะ เราทักทายหนีห่าวเป็นแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาดูวิธีอื่นกันบ้างค่ะ เรายังคงมีวิธีการทักทายแบบอื่นนั่นก็คือคำทักทายในเวลาต่างๆนั่นเองค่ะ เวลาโดยมากแล้วนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นเช้ากลางวันเย็นนะคะ เช้ากลางวันเย็น ดังนั้นค่ะ เรายืนพื้นที่คำว่าหาว หาวนะคะ แปลว่าสวัสดี ดังนั้นอีกชุดคำหนึ่งนะคะ จึงหมายถึงช่วงเช้าค่ะ นั่นก็คือเจ้าช่าง เจ้าช่าง สังเกตนะคะ ทุกตัวทุกคำเนี่ยมีเสียงวรรณยุกต์ มีสัญลักษณ์ของเสียงกำกับอยู่ ยกเว้นตัวนี้ค่ะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นวรรณยุกต์เสียงเบานะคะช่าง เดิมคือออกเสียงแบบนี้ค่ะ ช่าง ช่าง นี่คือเสียงเต็ม พอมาอยู่ในการทักทายค่ะ ก็จะได้ยินเพียงแค่เจ้าช่างเห่า เจ้าช่างเห่า แค่นี้นะคะ เจ้าช่างเห่า เจ้าช่างเห่า ทักแบบนี้คนที่ได้ยินเขาก็จะทักกลับเรามาเช่นเดียวกันนะคะ เจ้าช่างเห่า เจ้าช่างเห่า ต่อมาค่ะ เรามาดูกันนะคะคำทักทายในเวลาต่างๆค่ะ เมื่อกี้นี้เรารู้จัก เจ้าช่างเห่าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือช่วงเช้า ต่อมาเรามาดูคำที่ใช้สวัสดีตอนสายๆ สายในที่นี้ก็คือยังคงอยู่ในช่วงเช้านะคะ แต่ว่ามันสายแล้วค่ะ อาจจะเป็น 10 โมงนะคะ นี่ก็เริ่มสายแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่ายังอยู่ในช่วงเช้า ภาษาจีนค่ะ ก็ จะใช้คำนี้เลยช่างอูเหาช่างอูเหา อูก็ออกเสียงอูนะคะ สังเกตเนาะ 3 กับ 3 มันติดกันเนี่ยค่ะ เราจะออกเสียงลำบาก ดังนั้นตัวหน้าจึงเป็นตัวที่ลดเสียงลงเสมอนะคะช่างอูเหาช่างอูเหานี่คือสวัสดีตอนสายๆนะคะ ถ้ารู้ว่าสายแล้วก็ทักช่างอูเหาได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เจอกันช่วงกลางวันค่ะ อาจจะเป็นคาบเรียนช่วงบ่าย เจอกับเหล่าซือ นะคะ ก็สามารถทักได้เลยค่ะว่า下午好下午好下午คือตอนกลางวันค่ะ好สวัสดี下午好สวัสดีกลางวันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ晚上好晚上好สวัสดีตอนเย็น ตอนเย็นอาจจะใช้คำนี้ที่สักประมาณ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนี่ใช้ได้แล้วนะคะ晚上好สังเกตนะคะเจ้าช่างกับหวานช่าง พินอินนะคะช่างตัวนี้เป็นเสียงเบาไม่มีการเขียนสัญลักษณ์ลงไปนะคะโอเคนี่ก็คือคำทักทายในเวลาต่างๆค่ะทุกคนมีประมาณ4คำ4ชุดนี้ไม่ยากเลยนะคะและทุกชุดค่ะก็จะลงท้ายด้วยคำว่าหาวที่แปลว่าสวัสดีนั่นเอง ลำดับต่อมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ กรณีที่เราเป็นนักเรียนค่ะ แล้วอยากจะทักทายคุณครูนะคะ เราสามารถทักได้ว่า早上好老师早上好老师เห็นไหมคะ เราไม่ได้พูดหนีห่าวแต่ว่าเราเลือกใช้คำนะคะที่เหมาะสมมากกว่า เช่นเจอกันช่วงเช้า早上好老师อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณครูนะคะ หรืออาจจะแปลว่าสวัสดีช่วงเช้าค่ะ ความหมายมันก็คือคำว่าสวัสดีนั่นเอง เพียงแต่ว่าในภาษาจีนเขาจะมีคำที่ระบุชัดเจนนะคะ เหมือนกับในภาษาอังกฤษก็มี morning good morning นั่นเองนะคะ สังเกตเนาะเวลาเขาทักทายกันนะคะ สวัสดีให้เสร็จก่อน แล้วก็พูดนะคะอาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่ของคนที่คุยด้วย หรือว่าอาจจะเป็นชื่อลองดูนะคะ早上好老师อันนี้เขาคุยกับคุณครู ในขณะเดียวกันค่ะ คุณครูนะคะ เจอเหมยลี่ในช่วงสถานการณ์ช่วงเช้า ก็เรียกชื่อของเหมยลี่เหมยลี่你好เหมยลี่你好เห็นไหมคะ ก็ทักทายกลับเป็นมารยาทนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือคำทักทายในภาษาจีนที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ทบทวนและฝึกออกเสียงตาม แล้วทุกคนก็จะรู้จักคำศัพท์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ